เรื่องสุดปกติในไทย แต่ต่างชาติกลับมองว่าแปลก 1. ข้าวเหนียวมะม่วง ของหวานที่เรารักสุดใจ แต่ฝรั่งบางคนเห็นข้าวราดมะม่วงแล้ว stun ไป 3 วิ นี่ข้าวกับผลไม้ เอาจริงดิ 2. เซเว่นอีเลเว่นทุกหัวมุมถนน จะหิวยามดึก หรืออยากจ่ายบิลก็เดินไปเซเว่น เปิด 24 ชั่วโมง ของครบเกินเบอร์ร้านสะดวกซื้อ บางเมืองมีติดกันสองสาขาแบบงงๆ 3. จ่าย QR ได้แม้แต่ร้านรถเข็น ไม่พกเงินสดไม่ใช่ปัญหา แค่สแกนพร้อมเพย์ก็จบ ฝรั่งงงหนัก เพราะบางประเทศยังใช้เงินสดอยู่เลย 4. ร้านข้าวข้างทาง เก้าอี้พลาสติก โต๊ะเหล็ก ดูง่ายๆ low-tech สุดๆ แต่รสชาติระดับเชฟโรงแรม 5 ดาว ฝรั่งหลายคนติดใจจนต้องกลับมากินซ้ำ 5. ศาลพระภูมิทุกที่ หน้าบ้าน หัวซอย หน้าร้าน หน้าปั๊ม เจอได้หมด บางคนคิดว่าเป็นของตกแต่ง แต่จริงๆ คือความเชื่อ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ให้เราด้วย